ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหนูจุเบาๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รีวิว สิบ วิของเราน่าจะเกิน สิบ วิแหละ เพราะวันนี้จะมาอวด อวดเหรียญ อวดเสื้อนะคะ มาดูกันค่ะ สำหรับงานวิ่งในช่วงนี้ที่กำลังฮอตฮิตที่สุดนะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย ก็คืองานวิ่งเสมือนจริงนะคะ หรือ Virtual Run นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาษาอังกฤษไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคิดว่าสำเนียงไม่น่ารอดนะคะ เอ่อสำหรับนี่ค่ะ เหรียญนี้ เดี๋ยวเราจะ รีวิวให้ดูเนาะ เหรียญนี้ก็ได้มานะคะ จากงานวิ่งเก็บระยะเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญพิกกี้รันค่ะ งานพิกกี้รัน ยี่สิบเอ็ด เค นะคะ อันนี้เหรียญน่ารักสดใสมากนะคะ ก็วิ่งเสร็จไปตั้งแต่พฤษภาแล้วนะคะ เพิ่งจะได้รับวันนี้เอง วันนี้ก็คือวันที่ สองมิถุนาค่ะ นี่เขาก็ส่งไวอยู่นะแม่ นี่ค่ะ เรามาดูนะคะ เหรียญเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวนะคะ ก็จะรีวิวเหรียญแล้วก็เสื้อของงานวิ่งต่างๆนะคะ ที่ได้ไปมาด้วยนะคะ ดูเสื้อค่ะ
นี่ค่ะเสื้อที่ได้มาพร้อมกับเหรียญนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวจะยืนให้ดูนะคะ
เหรียญหมูพิกกี้รันเมื่อกี้ค่ะ เสื้อน่ารักไหมอ่าเสื้อก็เป็นหมูเนอะเหมาะกับคนวิ่งเก่งกินเก่งอย่างเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างหลังค่ะ สวยไหม ตอนนี้ก็ถือโอกาสเอาเหรียญพิกกี้รันนะคะ ใส่เข้าไปรวมกับเหรียญของงานวิ่งอื่นๆนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่ ทั้งหมดนี้นะคะ เกือบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นงานวิ่งที่ไปวิ่งจริงๆ แค่งานเดียวนะคะ ก็คืองานสยามพรีเมียมเอาท์เลทนะคะ นอกนั้นเขายกเลิกไปหมดเลย เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ เดี๋ยวคราวนี้นะคะ มาดูใกล้ๆค่ะ เหรียญน่ารักสดใส อันนี้เหรียญงานที่ไปวิ่งนะคะ เจอแมทธิวด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้นะ นี่งานสยามพรีเมียมเอาท์เลทนะคะ งานแรกของเราแล้วก็ งานที่สยามพรีเมียมนี่เขาก็จัดครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้พิกกี้ พิกกี้ที่เราเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้เนาะ อ่า จบไป อันนี้ค่ะ งานวิ่งที่เกี่ยวกับการกินเหมือนกันนะคะ อ่า วิ่งแก้กรรมค่ะ อันนี้เป็นงานแรกสุดๆเลยเนาะ ของงานวิ่งเสมือนจริงที่เราไปแข่งมานะคะ อ่า สิบเค ค่ะ เหรียญเขาก็น่ารักสดใสอยู่นะ อันนี้งาน Run Love Yourself นะคะ วิ่งแล้วก็รักตัวเองอย่างนั้นประมาณนั้น น้องก็จะน่ารักดูดูที่สายมันก็น่ารักด้วยเนาะ อ่า อันนี้ก็ภูมิใจค่ะ ห่อไว้เลย ข้างในอ่ะ มันจะเป็นแบบขออนุญาตเนาะ เดี๋ยวค่อยห่อใหม่ อ่ะ
ดูนะคะ นี่เห็นไหม ข้างหลังก็สวยแล้วก็เปิดได้ เปิดเสร็จแล้วเขาก็จะสลักชื่อให้เราอีกเนาะ งานละเอียดงานดี เสื้อก็สวยใส่สบายมากเลยนะ อ่ะ มาเหรียญสุดท้ายอันนี้ นะคะ สมัครแล้วก็ได้บุญด้วย เพราะว่าเราสมัครวิ่งแล้วเขาก็ประมาณว่าเราวิ่งได้ประมาณกี่กิโลอย่างเงี้ย อันเนี้ยลงไว้ สี่สิบสอง ใช่ไหม แต่วิ่งเกินไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเค อะค่ะ ก็คือเขาจะไปปลูกต้นไม้อะ ตามจำนวน ที่เราวิ่ง อย่างนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้นแล้วเนาะ เออ มันเป็นงานเกษตรปลอดเผาเราปลอดฝุ่นนะคะ ของคูโบต้า นี่ก็คือทำจากเหมือนแบบของรีไซเคิลนะนางก็เลิศอยู่นะ แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้เห็นเสื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าใส่วันใส่มาวันเนี้ย แล้วก็ กำลังไปซักอยู่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กลัวมันจะยาวเกินไปเนอะ ก็จะขอรีวิวแค่เหรียญก่อนเนาะคะสำหรับ คลิปต่อไปนะคะ ของช่องหนูจุเบาๆนะคะ เราจะมารีวิวเสื้อนะคะ ที่ได้รับจากงานวิ่งนะคะ เดี๋ยวนี้เสื้องานวิ่งนะคะ มันไม่ไก่กาอาราเล่แล้วนะ อ่ะเนี่ย สวยเชียว ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้ ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหน แต่ยังไงก็ต้องแพ้ลา เพราะว่า ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ